สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็มีอะไรที่จะมาให้ทุกคนดูค่ะเนาะ ใกล้จะถึงวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวเดนมาร์กแล้วนะคะ ก็คือวันไข่ค่ะทุกคน วันไข่หมายความว่ายังไง และมันเกี่ยวข้องอะไร ถึงได้ตั้งชื่อว่าวันไข่ค่ะทุกคน พี่ก็ได้ถามไอ้ผู้สูงอายุที่นี่เนาะ ที่พี่ทำงานตั้งแต่อายุประมาณ 80 ถึง 100 ปีนะคะ พี่ได้ถามเขาว่า เขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรกับไข่เลยค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นเมื่อสมัยก่อนนะ เดนมาร์กนะ เขาจะทำงานกัน ตรากตรำทำงานกันตั้งแต่เด็กๆ เนาะ แล้วก็เด็กๆ ก็ต้องออกทำงานนะคะ สมัยก่อน แต่นี้รัฐบาลหรือว่าผู้ที่เขามีอำนาจเนาะ เขาก็เห็นว่าไอ้ทุกคนทำงานหนักนะ เขาก็เลยตั้งวันหยุดนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ ว่าให้ทุกคนได้พักผ่อนเนาะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนฝูงเนาะ เพราะว่าถ้าความคิดของพี่นะคะ วันไข่เนี่ย ก็หมายความว่าไอ้เขาตั้งขึ้นมาให้ไอ้คนที่ทำงานในเดนมาร์กนะคะ ได้มีวันหยุด แล้วก็ได้มีเวลาได้มานั่งคุยกัน และก็ทานอาหารด้วยกันค่ะนะ อาหารของเขาก็มีหลายอย่างค่ะนะ แล้วก็ไปประดับด้วยไข่เหมือนกันนะคะ บางอันก็ประดับด้วยไข่ โดยเฉพาะพวกของหวานคือพวกช็อกโกแลตนี่จะทำเป็นรูปไข่หมดเลยค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็จะประดับด้วยรูปเป็ดตัวเล็กๆ นะคะ ที่น่ารักน่ารักที่เป็นตัวสีเหลืองเนาะ เขาก็จะประดับประดาแบบนี้ และก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไข่เลยค่ะทุกคนเนาะ ค่ะทุกคน สรุปก็คือว่าไม่มีใครตอบเราได้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็นวันไข่ แล้วมันมีความหมายอะไรกับไข่เนาะ เขาก็ไม่สามารถที่จะตอบเราได้ เพราะว่าเขาบอกเกิดมาเขาก็เห็นอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านในผู้อาวุโสหรือว่าเด็กน้อยเนาะ รุ่นใหม่เนาะ เขาก็ตอบไม่ได้ วันอะไร และมันเกี่ยวอะไรกับไข่ ทำไมต้องเอาไข่มา ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไข่เลยค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไข่เลย แต่ว่าที่พี่รู้ๆ ก็คือวันพฤหัสที่ 6 แล้วก็เป็นวันที่ 6 ทุกปีของเดือนเมษา ก็จะมีวันไข่ของประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน และก็ทุกคนกินข้าวร่วมกันกับเพื่อนฝูง เพราะมันเป็นวันหยุดที่ยาวเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะทุกคน ประดับประดาที่ดอกไม้ที่ต้นไม้หรือแม้กระทั่งบนโต๊ะทานข้าวนะคะเขาก็จะมี ไข่ค่ะนะไข่หรือไม่ก็ลูกเป็ดสีเหลืองค่ะ นะคะแต่ว่าไม่ได้มีความหมายอะไรกับชื่อหรือไข่เลยนะคะ ไม่ได้มีความหมายอะไรหรือว่าไม่ได้หมายถึงไข่ เลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นวันของเขาค่ะทางที่รู้ๆก็คือเป็นวันหยุดยาวเลยค่ะทุกคนเนาะแล้วทุกคนก็จะมาทานข้าวหรือนัดเพื่อนหรือมีเวลากับเพื่อน ทุกวันที่ 6 เดือนเมษาค่ะนะพี่ก็หยุดยาวเหมือนกันค่ะหยุดตั้งแต่วันพฤหัสเลยเนาะ ไปจนถึงวันอังคารเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ไม่สามารถนะคะที่จะ ตอบได้ว่ามันทำไมเขาถึงตั้งชื่อให้เป็นวันไข่ ทั้งๆที่ไม่มีความหมายอะไรกับไข่เลยนะคะของวันนั้นค่ะ นะคะทุกคนคลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย